สวัสดีครับได้เวลาการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผมittipatปิละโรจน์วันนี้ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับยังคงต้องติดตามการพัฒนาตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง เก้าสิบ ดับเบิลยู นะครับที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพายุโซนร้อนหมายเลข สิบสอง ที่พัดเข้ามาเข้าสู่พื้นที่ประเทศไทยครับหลังจากที่แบบจำลองสภาพอากาศของสำนักพยากรณ์อากาศต่างประเทศหลายโมเดลที่คาดการณ์ตรงกันนะครับว่าจะเคลื่อนเข้ามาสู่พื้นที่ทางด้านภาคอีสานของประเทศไทยขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาของไทยก็ประเมินนะครับว่าระดับความรุนแรงของพายุนั้นจะทวีกำลังเป็นถึงขั้นพายุโซนร้อนที่มีความเร็วตั้งแต่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับและก็จะได้รับการตั้งชื่อว่าพายุโนอึลนะครับเกาหลีเป็นผู้ที่ตั้งชื่อให้หมายถึงเรืองแสงหรือว่าแสงสีแดงที่เกิดขึ้นในยามพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกครับวันนี้ต้องมาติดตามการพัฒนาตัวและเส้นทางของพายุลูกนี้ครับโดยล่าสุดนั้นพายุลูกนี้เคลื่อนตัวอยู่ทางด้านทะเลตะวันออกของฟิลิปปินส์นะครับและวันที่ สิบหก กันยายนก็จะพัฒนาตัวเป็นระดับ depression ครับจากนั้นในช่วง สิบเจ็ด กันยายนครับก็เข้าสู่พื้นที่ทะเลจีนใต้ตอนกลางนะครับพัฒนาตัวกลายเป็นระดับพายุ depression หลังจากนั้น สิบแปด กันยายนครับก็จะเคลื่อนประชิดทางด้านฝั่งเวียดนามนะครับพัฒนาตัวกลายเป็นพายุโซนร้อนก่อนที่มีทิศทางจะเคลื่อนขึ้นสู่บริเวณของพื้นที่ทางภาคอีสานของประเทศไทยในช่วง สิบเก้า กันยายนนะครับซึ่งทางภาคอีสานครับก็จะได้รับอิทธิพลของพายุลูกนี้ตั้งแต่ช่วงของวันที่ สิบแปด กันยายนแล้วนะครับก็จะเริ่มมีฝนหนาแน่นตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาครับหลังจากนั้นในช่วงวันที่ สิบเก้า กันยายนนะครับศูนย์กลางของพายุนี้คาดการณ์กันอยู่นะครับว่าจะเข้ามาในพื้นที่ทางด้านภาคอีสานครับโดยเฉพาะตาของพายุนั้นก็จะอยู่บริเวณของพื้นที่บึงกาฬหนองคายสกลนครนครพนมมุกดาหารนะครับรวมถึงอิทธิพลของพายุลูกนี้รัศมีนั้นก็จะปกคลุมทั้งบริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคอีสานตอนบนอีสานตอนล่างรวมถึงพื้นที่ทางด้านภาคเหนือเลยนะครับโดยเฉพาะในวันที่ สิบเก้า กันยายนที่คาดการณ์กันว่าพายุลูกนี้จะส่งผลทำให้พื้นที่ประเทศไทยโดยเฉพาะภาคอีสานนั้นเกิดฝนตกหนักนะครับปริมาณฝนที่ตกสะสมนั้นก็คาดการณ์กันนะครับว่าอาจจะมากถึง หนึ่งร้อย มิลลิเมตรในบางพื้นที่หลังจาก ยี่สิบ กันยายนไปแล้วนะครับจากแบบจำลองสภาพอากาศก็มองเห็นนะครับว่าทิศทางของพายุนั้นก็จะเคลื่อนขึ้นสู่พื้นที่ทางด้านภาคเหนือในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาครับก็ทำให้ฝนนั้นเกิดตกหนักในพื้นที่ภาคเหนือขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับก็จะเข้าไป หล่อเลี้ยงตัวของพายุ เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่คาดการณ์กันว่าจะมีฝนตกนะครับก็ตั้งแต่ภาคใต้ตอนบนลงมาเลยนะครับประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่เฝ้าระวังฝนตกหนักและอาจจะเกิดน้ำท่วมได้เหมือนกับภาคอื่นๆนะครับเพราะว่าดูจากภาพรวมแล้วมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงมากในช่วงที่หมุนเข้าหาตัวพายุนะครับแล้วก็วนกลับมาในพื้นที่ของทางด้านฝั่งตะวันตกของประเทศไทยครับเพราะฉะนั้นจะยังคงต้องติดตามพายุลูกนี้กันอย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะหากเปรียบเทียบความรุนแรงของพายุลูกนี้หลังจากที่ผ่านเทือกเขาอันนัมที่มีความสูงมากกว่าสามกิโลเมตรของเวียดนามแล้วก็จะลดกำลังลงไปครับเพราะฉะนั้นในช่วงที่เข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยก็อาจจะอยู่แค่ระดับพายุดีเปรสชันหรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแต่แนวโน้มล่าสุดนั้นนะครับดูทิศทางการเคลื่อนตัวทะลุออกไปทางด้านฝั่งตะวันตกนะครับไปทางพม่ารวมถึงบังกลาเทศโดยหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ก็จะดึงลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงแล้วก็พัดฝนเข้าสู่พื้นที่ทางด้านฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับนี่เป็นแบบจำลองสภาพอากาศในเบื้องต้นครับซึ่งต้องจับตาและเกาะติดความเปลี่ยนแปลงของเส้นทางพายุลูกนี้ครับ มาที่สภาพอากาศณปัจจุบันครับร่องมรสุมร่องฝนนั้นพาดผ่านอยู่บริเวณพื้นที่ทางด้านภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคอีสานนะครับขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยครับก็ทำให้มีฝนตกในพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคใต้ครับแต่ว่าโดยภาพรวมนั้นฝนจะลดลงไปนะครับเนื่องจากเวลานี้ถูกดึงความชื้นไปหล่อเลี้ยงตัวของพายุครับก็ทำให้ฝนลดลงไปในช่วงวันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด นะครับก่อนที่พายุใหญ่จะเข้ามาครับเพราะฉะนั้นความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศในช่วงของปลายสัปดาห์นี้ต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะการเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งเนื่องจากความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศและพายุที่พัดเข้ามานะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเกาะติดเส้นทางของพายุลูกนี้ได้กับเรานะครับทาง ittipat LiveTV ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ